เพราะว่า เราถือไม่ไหวแล้วเราได้เยอะแล้ว เราว่าเราจะมาเอาถุงเดียวมันเยอะ เพื่อนดูเห็ดดิ เขาคู่กันอยู่อ่ะ <laughs> เนี่ย เห็ด ผึ้งอ่ะมันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ มันเริ่มเปื่อยแล้วค่ะมันจะวายแล้วจ้า คน ใครจะกินก็มากินนี่จ้าลูก เขานิ่มอ่ะ โอ้ยหักเลย ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยเขาดีนะเขาไม่ได้เป็นแมงเท่าไหร่นะ แต่ว่าเขานิ่มเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะวายจ้ะ เราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเลยแต่ว่าเราจากประสบการณ์เราเห็นไหม จับแล้วเขานิ่มอะจ้ะมันผิดปกติ เขามาเร็วเขาจะไปเร็วทางนี่เห็นไหม ดีไหมเนี่ย <laughs> ดีอยู่นะใช้ได้ สองลูก โอ้โห ทำรากไม้ทำให้ถอนยากจ้ะ ดูดิดีไหม เอาจ้ะเนี่ย พอได้อยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะลูกนี่โอเคอยู่ มันน่ามันคอหัวหักไปแล้วหนอนกินวะ สงสัย เดี๋ยวจะกลับแล้วจ้ะอันนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมเนี่ยมันเหมือนมันพยายามออก เพราะว่าถ้าได้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเนี่ยเราว่า เพื่อน นอนขดอยู่เลย อันนี้เอาไปฝานเข้าที่อบจะเอาไปอบ เสียดาย เสียดายอีกแล้วเราจ้า แม่ลูกไหมเนี่ย เนี่ยจ้า อุ้ย โหเพื่อนสวยมากเลยจ้ะ อืม สามดอก ดูชัดๆอ๋อคืองามแท้เนาะ นี่ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกแต่ว่าโอ้โหกว่าจะหมดนี่หลายนาทีเลยนะเนี่ย นี่ตะมูตะมิเอาไว้ก่อนนะอันเนี้ย ถ้าเป็นแบบหายากนี่จัดแล้วจัดเต็มนี่ก็เหมือนกันเอาดอกแบบนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ดอกแบบนี้เอา วันนี้เล็กมากเราก็ไม่เอาจ้ะ ดอกนี้คือเห็ดอะไรคะเนี่ยมันคล้ายๆเห็ดลูกครึ่งเลย นี่จ้ะ มีกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นอีกเยอะเลยจ้ะ หัวไม่เป็นไรจ้ะขาน่าจะใช้ได้จ้ะเอาขาไป ไปอบ เรา อันนี้อร่อยอ่ะ เอาไปนะเราชอบแบบนี้อร่อยมากเลย นี่เล็กไปหน่อยขออภัยนะคะกล้องแบบงวงแงกงวงแงกเลย มี บางคลิปเราไปนั่งดูอ้าวเราปล่อยไปแล้วเราทำคลิปแบบเราว่าจะตัดบางส่วนออกเราไม่ได้ตัดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ สองดอก นี่เอ้ย ขาเนาะจ้ะ เพื่อนโอ้ย นี่จ้ะ <laughs> ตะมูตะมีเนี่ยเราชอบตรงเนี้ยนี่ได้เพื่อนๆโอ้ โอ้ย ยาว นอน <laughs> เห็ดนอน เคยเห็นเห็ด